สวัสดีครับ โอ้ย สวัสดีครับเช้านี้ก็ดีพูดละ ไปรับหลานนะฮะ ไปรับน้องดีโอขอนแก่นมาเนี่ย ไปพี่น้อง ออกจากย่างตลาด ตรงบ่ มายูเทิร์นพี่น้อง ยูเทิร์น เลื่อนไว้ โอ้โห อ๋อมอไซค์ขนาดไหน
ไปได้อยู่ดอกโอ
อ้าว้
ย
มาแค่เลย
โอ้ยก็แล่นเกินนี่
กำลังไปขอนแก่นพี่น้อง ฮอด ดอนปูแดงพี่น้องแล้วนี่ ฮอดตาสั่ง ตาช่าง วัดน้ำหนักรถ บรรทุก เขากำลังสั่งไว้พุ่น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 ต่อไปก็จะลื้อที่มอง นี่พี่มองพี่มัน เนี่ยมันใกล้ทางจราจร นี่เนี่ยสมหมายได้ขายสิบห้าไร่ รถหลังผมมากเลย
เอาบัตรประชาชนข่อยไปทะเบียนรถบ่มีบ่มาบ่เอารถไปแล้ว ก็เก้าร้อยค่ะกูในรถกูรถเอาดีกว่ากูนั่ง
เส้นอุดรขอนแก่นนะครับ
แต่เขาก็ปวดเอวหลาย
นี่ นี่ทางอุดรนะฮะ อุดร รถวิ่งเข้าขอนแก่นนะฮะ มาทารับหลาน มาทารับหลาน พ่อแม่เขาที่ไปธุระโคราช เลยมาถ่าอยู่ ก่อนที่ออก เส้นนอกเมือง อุดรกาฬสินธุ์ ฮอดแล้วฮอดแล้ว แม่
ยายไร ยายไร
ให้
จ้ะ
โอ้มาแล่นไว้เลย
แม่นเร็วค่ะ
โอ้
แล้วให้ดีโอเบิร์ดมันบ่เนี่ย
ของให้ได้ป่ะเนี่ย
ไม่นั่นแล้ว
ให้แล้ววะเนี่ยเอากาแฟเถอะ กาแฟสด
ตั้งกาแฟของพ่อ
โอ้ ได้บอกโม่ เห็นยายสันละร้อง ไหน เออแตงโม ป้าได้แตงโมไหน เอา โอ้ยได้บักแตงโม กำลังเก็บของ แม่นเบิดติ อ๋อ
ขอขอดูหมูค่ะ
โอ้ยแตกซะเนาะบักแตงโม ไหนแตงโม มันจะแตก
เย็นนะคะ อะไรโอ้
เจอแล้ว แต่ว่า รู้สึกตัวแล้วรู้สึกัโตแล้ว
คร บ
รู้สึกตัวแล้วว่าสิได้ไปย่างตลาดเลยพออยากไป
ไหนนะลูก จะเต็มแล้วก็อืม โอ้ย โหโหหมดแล้วฮะ เอาไม่บายก่อน ป๊าป๊าไปตลอดปลอดภัยนะ
เออเออเศร้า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 
อืมครับ เงียบแล้วเงียบแล้วเงียบแล้ว กินน้ำไหมลูกกินน้ำไหมครับโอ้ยผู้ใดบ้า
อาดิโอดิโอดิโอ
ว้ายดูดูว่างวะว้ายช้างช้าง ไหนไหนช้างอยู่ไหนนั่น
จะพาไปหาแม่แอนจะพาไปหาแม่แอน
ช้างไหมลูกช้างใหญ่ช้างใหญ่ พาช้างใหญ่เออ
โอ้ย
ช้างใหญ่ช้างใหญ่ โอ้ยขับรถนี่ยัง
ก็บ่มีคนไทยข่อยนะ
อื
ข่อยก็เอา
ม
เออ
ไฟเขียวเด้อน่ะนะ
เงียบแล้ว
แล้ว
เอา อืม เอา เพื่อนพ่อก็ให้นะ
ครั บ จึ๊บจึ๊บ
อ้าวคือพ่อ
ครับโอ้ถึงรถไอ้อะไรนะถึงอะไรนะ ถึงแล้วลูกถึงแล้ว อืมโอ้ยใครว่าเด้ออยากจะติดให้นะลูกเนาะใครว่าน้องดิโอวะ น้องดิโอคุณยาย โอ้ยลูกชายยายเด้นี่แม่ อืมอีพ่อนี่แม่ครับ ถึงอะไรอ่ะคุณว่าเพิ่นอยากไปยังเกาะ โอ้โห ถึงแล้วถึงแล้วถึงโลตัสแล้ว คุณตาจอดซื้อมีดนะผ่าแตงโมให้ดิโอครับดิโอเอาแตงโมไหมลูกผ่านะลูกเนาะ
โอ้เพิ่นอยากได้มีดบ่
อืม
พาดีโอมาเซเว่น <laughs> ให้เรียนตาย อ้ายเกินไปแล้ว พ่น พี่น้องเอ้ยเขาเซเว่นก็อุ้มบักโม่ไปนำบัดนี้ โอ้ยเอาบักโม่มาไว้ก่อน ฮะ ยังเกาะ
เท้าครับเอารองเท้าไหมเพิ่นแน่เพิ่นบ่มีรองเท้า
บักโม่น่ะแม่เอาไปอยู่บ่น่ะ
ฮะ
บักโม่น่ะ
บอลงอ จะเอารองเท้ามาซะก่อนเหรอเอาแตงโมไปไว้ มากเลยโอ้ใส่รองเท้า นี่ไงรองเท้าผมนี่
ได้
ใส่ก่อนนะ
โอ้ยเอาบักโม่มาไว้ก่อนมา อ้าวโม่
น้อมบ่ล่ะ เดี๋ยวคุณก็เห็นดอกไป
พร้อม ไป
ไป ดีโอ
ถึงบ้านแล้วครับดีโอถึงบ้านแล้ว ได้บักโม่ หน่วยหนึ่ง อุ้ม อ้อมเฮี้ยนอยู่ <laughs> ยันแต่คนเอา เอาไปเสี่ยง เสี่ยวบักโม่ไปเสี่ยงในความคิดพุ่น เฮ้อเฮ้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
ขาดแล้วขาดแล้ว
เอาหนึ่งสองสามไหน เอาแก้วมันมา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ้า อ้าช่วยด้วยโอ้ โอ้ โอ้ โอ้ยมัน แจ้งตาเลยเนาะเนาะ มา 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 ออกมา สบายสบายสบาย สบาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยนิ้วขาดแล้วโอ้ย